อ่ะเลือกลงเลยเลือกลงเลย
<laughs> กูเลือกใช่ไหม
เออ <laughs> เลือกเลยเลือกเลย
อ่า ไอ้นี่ไว้นี่ไว้
อ่ะเฮียลงเลยดิ <laughs> เอาสักใกล้เลย <laughs> เลือกแล้วก็ต้องลงสิครับน้องๆ
<laughs>
ไปเกมไวปะเนี่ย
อ่า เราเน้นประสบการณ์ด้วย
เน้นประสบการณ์นี้เพิ่มสีสันอีกแล้ว
<laughs> เนี่ยทำไมรูปมึงเป็นอะไรยาวๆ ใช่อย่างนั้นวะเนี่ย
เนี่ยแหละ เดี๋ยวมึงก็ได้
ไม่มีตัวลงตรงนี้ตัวหนึ่งสกินปีเตอร์
มันหนีแล้ว มันหนีแล้วลงมันหนีไปแล้ว
ไอ้ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจเสมอ
เหี้ยลงคนละที่กันเลยมึงอะ
ไม่ว่ามึงจะห่างไกล1/4 ไมล์กูก็ไปถึง
กูโดน
ไปแล้วไปแล้ว
มาหามึงแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยมาไงอะ
กูห่อมา
ลงมาเร็วเหลือเกินมีอาวุธไหมเนี่ย
ไม่มี
กูก็ไม่มีเหมือนกันเฮ้ยนี่กูมีของดีนี่หว่า
แล้วปิดทางกูปิดเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยว่ะ
โอ้โห แล้วเข้ามา
ไม่มีอะไรเลยครับ
เออ
กูรู้สึกเซ็งเลยว่ะ
ไม่มีจริงๆว่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีจริงๆ
ไม่มีอะไรเลย
ของไม่กากว่ะ
<laughs> มึงนี่ อยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคา มันลงไปแล้ว
อ๋อ
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
เกียร์ตกใจข้างหลัง
มันมีสองตัวนะ
เออ
เฮ้ยขี่รถมาข้างหลังตัวนึง
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกไป
โอ้
ตัวนึงมีตัวนึงมี
แตก เย้ยแล้วโดดมามองไม่เห็น
เป็นครั้งแรกที่กูได้ท็อป34
ครั้งแรก และครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเราเว้ยออก
เก็บไว้ไว้ เหี้ยอะไรเนี่ย เว้ย
เหี้ยแล้วแบบเรามีแต่ลูกซองมีปืนอะไรเมื่อกี้
ลูกซอง
แพ้ลูกซอง ไหนบอกไม่รู้เป็นเราไง
แล้วมีลำกล้องอยู่แค่มีอยู่แค่ในลำกล้องด้วยไอ้เหี้ย
เฮียแล้วมีสไนทองด้วยแต่ยิงไม่ได้อยู่แล้วแหละ
มึงมีสไนทองเหรอ
เออ มึงจะให้กูไปยิงระยะ3 เมตรก็ไม่ใช่ไหมล่ะ
ไหนบอกแฝดแล้ว work ไง
มันมาเยอะเกิน เกินที่กูวางแผนไว้ ไอ้เหี้ยแบทแมน
อะไรวะ
โอ้ เฮ้ย มีได้ไงอ่ะ
กดตัว E ดิ
โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยกัปตันโดนยิง เอาหมดแล้วเหรอ เย็นเค คาราโอเกะ เฮ้ย ไปแจมเขาด้วยเหรอ
มันเหมือนเป็นอีโมจิแบบอีโมจิแบบหมู่อะ
อ๋อเจ๋งว่ะ แอปไปใกล้เลยแอป
ไอตรงนี้ไม่เคยไปเลยว่ะ
เอาตรงไหนตรงไหน
<laughs> สำนักงานบูรี่ไหม
เออสำนักงานบูลลี่ไปลงเลยลงเลย
<laughs> สำนักงานที่อะไรชื่อบูรี่
Daily Bugle บูลลี่อะไร มึงกับ toxic ไอ้เหี้ย
<laughs>
จะด่าเขาอย่างเดียวเลยกลั่นแกล้งเลือกเอาระหว่างยายกับปืนอะ
ใหญ่ไม่ได้ช่วยกูเลย
อ๋อเหรอ มีสไนน้ำเงินด้วยวะ
อยากได้ใหญ่อ่ะ
ยายกูรู้อยู่ว่ามันติดตรงไหนบ้างเมานี่ก่อนดิ
<laughs>
มึงขำทำไมเนี่ยขำมีเล่นในเหี้ย
ทุกครั้งที่กูอารมณ์ดีกูต้องกลายเป็นคนชั่วร้ายไปเลย <laughs> เพราะอะไรวะ
เอาล่ะเธอ
เพราะอะไร
วู้ วู้ เอ้ยยิบหายแล้ว แม่งโดดดีไปแล้ว มันอยู่ข้างบนนะครับ
เอาเลยเหรอเฮ้ยเนี่ยมัน สร้างทางจากอันนี้ขึ้นไป ไหนว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย
หากูจะตาย
ฮัลโหลหมายเฟ้นอยู่ไหนเนี่ย
มันสร้างบ้านอะ สร้างอยู่ในนั้นเลยแล้วก็เติมเลือด
อ้าวตายแล้วเนี่ย
เออตายไปกินอะ ร้ายนักนะกูไม่เคยสร้างบ้านเลยเนี่ยปกติ อ่ะสักหน่อยสักหน่อย อุ้ยอุ้ย
เราต่อเติมที่
กูอยากจะรู้ว่าเขาจะกดยังไงที่แบบว่าไอ้เหี้ยมันรีบอะไรขนาดนั้นว้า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 ไอ้เหี้ยขังตัวเอง
<laughs>
อารมณ์เหมือนลนอะกดอย่างเดียวเลย มอไซค์มาจากไหนวะ เหี้ย โดดเขาเลยปะเนี่ย มาแล้วเย็ดแค่
ไหนวะ ยิงใครอะ
ยิงแม่งขี่มอไซค์แบบเหินหาวมา
<laughs>
<laughs> โดดลงมาพระเอกเลยเย็ดแค่
มันยังยิงใหญ่อยู่แถวเนี้ย
อ๋อ
อ่ะ
ช่วยคนนึง โอ้ยหายใจหมดเลย มีโหลปลาทองหรือปะ
นี่
ขอจักน้อยเพื่อน
ไม่เอาเหรอ
เอาดิ
จะเอาเลยเหรอ
จะเอาจริงๆอะเอามึงไงเดี๋ยวก่อน มันจะตายให้ได้เมื่อกี้
ไปไหนมึงวะ
มาแล้ว เออ เออ เออ
หมดละเพื่อนหมดละ
<laughs> ดีเลยดีเลย เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูอะอ๋อ
จากไหนวะ ทางนี้ก็มียิงวะ หนีก่อนไหมกูไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย รอบด้านเลยวะไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
แตกก็แตกแล้วแต่หนีดีกว่า อ้าวมาแล้วเหรอ เมื่อกี้มันโหนสลิงมันโหนสลิงไปอยู่ตรงเนี้ย
ไปละ
เนี่ยคานอยู่ตรงเนี้ย
ไปละ กูไปแล้วนะ
ตายแล้ว เออไปด้วยไปด้วย ไปทางไหนอะ
เข้าวงดิ <laughs>
วงอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ ยิงใครอะ
เห็นปะ
ไม่เห็น อ๋อ เกียร์2 รุม 1สไนกับสไน มึงคิดว่ามึงสร้างได้คนเดียวหรือไง เออ
เหยียบบังกูอีกไอ้เหี้ย
<laughs> มันคิดมันสร้างได้คนเดียวกูเลยกะจะช่วยมึงเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
มันหนีไปแล้วมั้งกูว่าเอ๊ะหรือว่ารออยู่นั้นมันหนีไปไม่ได้ไม่มีสไปเดอร์แมนหรอกเชื่อกู
กูเข้าวงดีกว่าวะ อยู่กับเพื่อนวิ่งวิ่งไล่ตามไก่แล้วกูปวดใจว่ะ
<laughs> อะไรวะ วู้ จุกรูจุกรู
ได้ยินเสียงดังตุ๊บ
เฮ้ยกูตั้งใจลง
ใช่ฮะ
เออกูเห็นมึงอยู่กูตั้งใจลงดิ โอ้โห ไม่ไว้ใจได้ไงวะ ดูพี่ไม่เคยเอ้ยอัพใกล้ๆเลย ไอ้เหี้ยยิงโดนรถ ไม่โดนคนเลย เฮ้ยแต่รถเราเท่กว่านะ อยู่ข้างบนแน่เลยนู่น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 เห็นละ
ไหนวะ
กำลังสร้างกันเมามันเลยน่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เจออะไร
สองตัวเลย ไอ้โดนด้วยว่ะเพื่อนยิงโดนว่ะ
จริงป่ะ
เออยิงโดนเม็ดหนึ่งเมื่อกี้
เดี๋ยวกูไม่โดนเลย ไหนวะ
ไอ้กู้อลีมันตายไปแล้วว่ะ
ยิงตายเลยเหรอสวย
เออยังยิงโดนเหี้ยอะไรกูไม่รู้
อ้าว เดี๋ยวกูดูหลังให้ เฮ้ยอัพอันนี้ อ้าวมันง่ายจังวะ
แต่วะ ยิงแหละไปข้างหลังมีตัวนึง
ตายป่ะ สวย มันต้องขาต้องย่อว่ะย่อแล้วยิงแบบว่านิ่งขึ้นเยอะเลย
ไก่วงแล้วเด้อ หนึ่งนาทีบีบ
ว้าวมึงบอกใคร
<laughs>
ไปยังอ่ะ ไปยัง
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้ว วู้ อยู่ข้างบนว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วกลางวงแม่งในน้ำเหรอ
จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย แอปเราอยู่ในน้ำเรายิงได้เหรอ
ได้
มันไม่ได้นะจุดยุทธศาสตร์ที่เราตายหายนะ แอปเราหนีไม่ได้นะแอปนะไปอยู่ฝั่งนู้นไปตรงที่มีต้นไม้น่ะ หรือว่าเราจะสร้างบ้านสร้างกำแพง แม่งสร้างจริงว่ะ แล้วกูสร้างอะไรอ่ะไอ้เหี้ยขังกู เอ้า กูทำลายนะ เออหรือว่าเราควรจะหมอบในนี้ก่อนวะ เนี่ยกูอยู่อย่างนี้ เออแล้วกูยิงทะลุได้ปะวะ
ยิงมันก็ยิงได้เว้ย
แต่ยิงโดนป่ะ แล้วกูเอาไงชีวิตดีเนี่ย
ชีวิตมึงดูลำบากนะเพื่อนนะ
อุ้ยเหี้ยเปิดจุดเฉยเลย
ไอ้เหี้ยพังจริงเหรอ
เหี้ยกูก็ขึ้นไม่ได้เด สร้างเป็นเหล็กเลยดิ
มึงไม่ได้เก็บของมาเลย
สร้างแล้วสร้างแล้ว อะไรมันยิงใครอ่ะ
เข้าหัวเต็มเต็ม
อ๋อเห็นแล้ว
มันจะสร้างแข่งกับเราอะ ยิงไม้ให้แตก ต้องลง
ไอ้เหี้ยกูไปยิงม้าเฉยเลย <laughs> แอปกูไปยิงบอดว่ะโทษที แอปมันวิ่งมาแล้ว
ไหนวะ ไหนอะเพื่อน
นี่ไง
ไหนอะ mark หน่อย
กู mark แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไปยิงม้าเฉยเลยโทษที แตก เหลือตัวบนอย่างเดียวตอนนี้ แอปวงบีบ
เราก็ยังอยู่ในวงอยู่ของกลัวอะไรวะ
เดี๋ยวกูสร้างโล่สร้างรั้วกัน
มันน่ะต้องมาหาเรา อุ้ยกูโดนไอ้
ล่วงเลยเหรอ
เออ
อันนี้นี่ แอปมันมาถึงปะวะ
มามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเข้ามาแล้ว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  หลังหลัง <laughs> ไอรอนแมนไอ้สัส
ไอรอนแมนเย็ดเข้ อ้าว เหลือคนเอ้ยมันเหลือคนเดียวนี่หว่า
โดน เออ
ได้อยู่ได้อยู่งั้นได้อยู่ มันมาแล้วมาแล้ว
ไอ้มันยิงเจาะกำแพงว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้แม่งยิงเลย
มียาบ้างมียาบ้าง
มีเกาะมียาด้วย
อยู่ตรงไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน โอ้ยละ
อยู่ในบ้านนี่แหละ เหรอ
ไข่วะเนี่ย
เดี๋ยวปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาแป๊บนึงนะ
ข้างหลังเหรอ แอปนี้
ข้างบนข้างบน
ข้างล่างล่างล่าง
โอ้ยไม่ได้โชว์เลยเย
ปะโถ้
ย
เอ้ยมันต้องหน่อยแล้ว
อะไรกันวะเนี่ยเธอ มันวงแบบบ้านกู
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยแต่โอ้โหทำเลดีมากเลยนะมึงเลือกมาเลือกทำเลดีมากเลยเนี่ย
ถ้ากูออกไปไกลอีกหน่อยคือซวยแล้วอะ
เหมือนรู้ว่าไอ้เหี้ยซื้อโปรแมปมาเหรอวะ
<laughs> แค่รู้จุดยุทธศาสตร์ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเพื่อน
เฮ้ย โปรแมปนี่เช่าวันละเท่าไหร่เนี่ย
20 บาทนะเพื่อนอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
เอาเรื่องจริงว่ะพวกเราเนี่ย